เอกชัยฟิล์มภูมิใจเสนอ Tekken8 พลังแห่งความปรารถนา Chapter 4
ผู้ชนะเลิศก็คือคาสมาจิน ซึ่งจะได้เข้าแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ชิงชนะเลิศที่อิตาลีด้วยล่ะครับ
นีน่า
ผู้หญิงที่คุณกำลังตามหาน่ะ อยู่ในกลุ่มนักธนูแห่งซิลิอุสอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องจับตาดูมันเอาไว้ อย่าให้มันออกจากอิตาลีได้ อิตาลี วิหารซิลิอุส
เย้ดีจังเลย จิน ลองออกไปทีนะ <laughs>
ดีใจด้วยนะเสี่ยวเหยอ
เด้อ อืม เดี๋ยวอ๋อ คุณซาฟีน่ากับคุณคลาดิโอเหรอเนี่ย
อาซาเซล มารแห่งอดีตกาล ถูกโค่นโดยคาซามะจิน ตอนนี้มันถูกผนึกไว้ในมือซ้ายของคุณ
แต่ทว่า วิกฤตแห่งหายนะยังคงอยู่
อ๋อ
คาสมะจินน่ะสูญเสียแสงสว่างไปแล้วล่ะ และแสงแห่งความชั่วร้ายมิชิมะคาซึยะกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
จะบอกว่าคนที่จะทำลายล้างโลกก็คือมิชิมะคาซึยะจริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
พวกเราต้องพบกับคาสมะจิน
อืม
ก็เพื่อฝืนชะตากรรมนั่น
คือว่า ฉันขอไปด้วย ได้ไหมคะ เท่มากเลยนะรุ่นพี่จิน
เธอคือ เรนะเหรอ
คือว่า ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องรุ่นพี่จินนะคะ จากนี้ไปก็ขอให้ฉันได้ช่วยจัดการมิชิมะคาซึยะด้วยคนสิคะ
มันเกี่ยวกับท่าต่อสู้ที่เธอใช้งั้นเหรออะ
ถ้าต่อสู้สายมิชิมะเหรอคะ <laughs> ฉันก็แค่ ดูคลิปในโซเชียลก็เท่านั้นเอง เรื่องนี้ฉันต้องไขข้อข้องใจให้ได้ ใช่ไหมล่ะ คาสมะจิน
โอ้ท่านประธานลีอุตส่าห์มาต้อนรับเองอย่างนี้ฉันเป็นเกียรติซะจริงๆเลยนะยินดีต้อนรับจากดินแดนไกลโพ้นศาสตราจารย์นิคลาสคีเซน ถ้าจำไม่ผิดเคยเห็นเธอในทัวร์นาเมนต์ครั้งก่อนด้วยนี่นะ โอ้คนนี้ชื่อเลียวเป็นผู้ช่วยชั่วคราวของฉันเอง
ยินดีที่ได้รู้จัก ขอบคุณที่ดีกับเราและคุณพ่อเสมอมา คาซามะจิน ชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยนำพาการสู้รบมาสู่โลก ฮอต ให้ มาประลองฝีมือกันหน่อยได้มา
โย
เนี่ย ฝีมือแค่เนี้ยเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ
เตรียมใจไว้หรือยังเฮ้ย เอาแล้วนะ เฮ้ย
พอจะรู้อะไรบ้างไหม
เขาไม่ใช่จินคนเก่าอีกต่อไปแล้วล่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดระหว่างเดินทางไปอิตาลีกันแล้วกันนะ
จากงั้นผมเองก็ขอรายงานผลวิจัยเกี่ยวกับมันด้วยกันแล้วกันเราได้รู้อะไรใหม่ๆหลายเรื่องเลย
หมายความว่า ข้อสรุปของศาสตราจารย์ก็คือ มารก็คือมนุษย์พิเศษที่ได้รับพลังแบ่งจากอาซาเซล
Yes อาซาเซลที่ปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์ในอดีตได้สร้างมารขึ้นมาเป็นบริวารของตัวเอง ซึ่งมารเหล่านั้นก็ใช้อารมณ์บางอย่างเป็นตัวกระตุ้นในการใช้พลังที่ต่างไปจากมนุษย์ และอารมณ์ที่ว่านั่นก็คือ ความทะเยอทะยานยังไงล่ะ
ความห่างชั้นของความทะเยอทะยาน เมื่อเทียบกับคาซึยะเป็นตัวชี้ชะตาแพ้ชนะงั้นเหรอ การเตรียมใจ และความดื้อรั้น แกยังมีไม่พอสักอย่าง
หมัดของคุณจินน่ะไม่ได้ความรู้สึกถึงความทะเยอทะยานหรือทำลายใครเลยนะ
แต่ถ้าหากก็ไม่มีความทะเยอทะยาน ก็คงไม่สามารถเอาชนะมิชิมะคาซึยะได้หรอกค่ะ
เป็นสิ่งที่รู้สึกได้นะ แต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง ความรู้สึกอันอบอุ่นเหมือนกับเตาผิงที่เพิ่งจุดไฟยังไงอย่างนั้นนะ
อ๋อ เออ อ๋อ
เพราะงั้น คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนกับมิชิมะคาซุยะหรอกนะ อยากให้คุณจินให้ความสำคัญกับความปรารถนาของตัวเองน่ะ
อืม
ขอเฝ้าดูก่อนก็แล้วกันนะ คาสมาจิน ฉันอยากจะรู้ว่าแกจะเอาพลังกลับคืนมาได้ยังไง
มิชิมะคาซึยะได้ดำเนินการลงโทษประเทศที่แพ้ตามที่ประกาศไว้แล้วครับท่าน ถ้าหากว่าทัวร์นาเมนต์ดำเนินไปจนจบ จะเกิดการจัดลำดับชั้นของประเทศต่างๆครับท่าน ถ้ามีการจัดลำดับชั้น ที่เหลือมนุษย์ก็จะเริ่มเข่นฆ่ากันเองสินะ มิชิมะเฮฮาจิ ต่อสู้กับมารเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อย่างนั้นล่ะ มิชิมะเฮฮาจิตายไปแล้วครับ แต่ผู้ที่สืบทอดสายเลือดและเจตจำนงของเฮฮาจิ พยายามที่จะต่อสู้กับมารในฐานะของมนุษย์อยู่ครับท่าน ลาส อเล็กซานเดอร์สัน ขบฏราชสีห์งั้นล่ะ งั้นก็ได้ ติดต่ออิกดราซิลเลย เริ่มแผนการร่วมรบ
ครับท่านครับ
ผู้ที่จะควบคุมสมดุลแห่งพลังของโลกนี้ ก็ต้องเป็นพวกเราเท่านั้นแหละ จารย์อ๊อฟเซ็นโกคุให้เสียงภาษาไทยนะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม